สวัสดีค่ะ ก็ มาพบกันกับน้องบัวฟองนะคะ เอามีดจะไปไหน นี่ไม่เข้ามือเลย นี่ ทุกคนตอนนี้เราจะไปหา ส่วนผสมขนมของเรานะคะ ขนมไทยนะคะ ซึ่งจะเป็นขนมไทยหรือเปล่า จริงไหม ไม่แน่ใจ <laughs> ก็คือที่เราอยากกินนะทุกคนก็คือกะละแมเหรอคะนั่นแหละ น้องอยากกินมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราไปหาดูแล้วมันทำง่ายมากๆนะคะ ก็ เราจะลองมาทำดูว่าจะเละหรือว่าจะกินได้นะคะ ตามไปดูนะ ตอนนี้เราจะไปหาอันนี้ ไปหาอะไรใบเตยนะคะ ใบเตย เตย <laughs> เอามีตีหัวสลัดยิ้มจ้ายิ้มแม่หวานนะ เป็นไพ่มี่ไง ไพ่เพื่อนปอ ออกลงนะคะ เป็นไพ่เพื่อนพี่นั่งหลงเขาเมีย อ๋อ โอเคเราจะไปอีกเอาอีกที่เพราะว่า ตอนนี้คือ ข้างบ้านไม่มีนะ โอ้ยหายากจังเลย ใบเตยของเรา ตอนแรกน้องคิดว่าต้นนี้เป็นใบเตยนะคะเนี่ย เพราะว่าต้นหน้าบ้านน้องเหมยอะ นี่เป็นต้นอะไรนี่จะเป็นยานะหรือว่าต้นพารวยนะคะทุกคน <laughs> อันเนี้ยต้นเนี้ยเห็นเขาพูดแบบนั้นแต่น้องก็ไม่รู้รวยไม่รวยสักที <laughs> อันนี้เป็นต้นผีแบบว่าผีจะกลัวนะคะ ซึ่งเขาจะพูดแบบนั้นเนาะรุ่นนี้ ส่วนต้นนี้ก็ตาแหลวเจ็ดจันนะคะก็จะเห็นแบบว่าถ้าเราปลูกต้นนี้อยู่หน้าประตูบ้านแบบนี้ก็แต่ว่าดีแบบนี้เนาะ
แล้วก็สวยด้วย
ผีจะได้ไม่เข้ามานะคะ แต่ผีมีไหม คิดว่าผีมีไหมน้องเหมย
มี
มีเหรอ ไม่มีหรอกพี่ว่าไม่มี
ทำไม
เพราะอะไร ถ้ามีก็เห็นแล้วสิ ก็ไม่เห็นอะไม่เห็นก็ไม่มี
หนูเห็นนะ เห็นในฝัน
แต่ไม่ท้านะถ้าเห็นมาได้โอ้ โหฟู อุ้ยตอนนี้แป๊บนึงโทรหาพี่อันคนที่เขามีก่อนว่าจะมีไหมเราไปหาไป
เอาไว้ไว้ไว้อันนั้นทั้งหรอ
โอเคอะ
โอเคก็อยู่หอมมันนั่นเป็นปากแหล่ได้อินโอนยากได้
โอ้เฮ็ดอีกกับปัน
นกมันนอนเนี้ยเนี่ยขี่มาใส่นักเนาะเนาะ นกที่มันนอนเนี้ย
มันลาปุ๋ยได้บ่ยังไผมาลาแต่เสื้อ
ก่อนแรกเราจะ ปั่นใบเตยก่อนนะคะ อย่างที่เขาสอนนะคะ ที่หรือที่ทำของเราก็เป็นประตู ดีนะคะ ที่เราก็ แต่ว่า เมื่อก่อนน้องปั่นใบเตยแล้วอ่ะมันจะเหม็นเขียวนะคะ แต่อันนี้เขาสอนทำไมต้องปั่นใบเตยใส่ด้วย เพราะว่ามันจะหอมเหรอ อันนี้น้องก็ไม่แน่ใจน้องก็ทำตามแบบเขาสอนเองนะคะทุกคน จะเป็นยังไงนั่นเองนะคะแต่มาดูเราอยากทำแบบรวดเร็วนะคะ เพราะว่าอยากกินมากๆค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า ไม่ยากอะไรเลยนะ น้ำชาเขียวสิขอโทษ ไม่ใช่น้ำชาเขียวสิอะไรนะ น้ำอะไร ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ กะทิน้ำกะทินะคะ เราจะใช้เป็นอันนี้ แต่ว่าเขาจะมีหัวกะทิแล้วก็หางกะทิ แต่เราไม่มีนะ มันแปลว่าแบบไหนอะ หัวกะทิหางกะทิก็เป็น ยังไงอะอันนี้ไม่ใช่หรอ ใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็ ตั้งนะจ๊ะ เขาบอกว่าให้ใส่ทีเดียวด้วยกันเลยนะคะ หรือว่าน้ำเดือดมาก่อนค่อยใส่ น้ำเดือดค่อยใส่ <laughs> เพราะว่ากลัวมันเหม็นอะนะ แล้วก็รอก่อน ตอนนี้เริ่มหอมแล้วนะคะเราจะใส่ ใบเตยของเราลงไปนะ
หอมมาก
หอมเนาะ พอแล้วมั้ง เขาให้คนเข้ากันก่อนข้าวกับอันเนี้ย ข้าวเหนียวเราแป้งข้าวเหนียวอันนี้อันเมื่อก่อนที่เราทำเนาะจริงๆมันก็เหมือนข้าวแอปทางนี้สิแต่แม่ มันคือไม่แตก น่าจะผิดวิธีแล้วแหละทุกคน <laughs> เพราะว่าน้ำเราตั้งก่อนไงเราไม่ควรให้เข้ากันก่อนอ่ะลืม นี่เหมือนข้าวสุกอะทุกคน <laughs> เหมือนข้าวมันสุกอะทุกคนตอนเนี้ย แค่ทำก็ผิดแล้ว
กลัวผิดวิธีจะเดินผิดก่อนอะ
<laughs> ขำตัวเองมากๆเลยทุกคนจริงๆเขาไม่ให้ตั้งน้ำให้แบบว่าตั้งน้ำอันนี้ร้อนไงแต่น้องอะ ไปใส่ให้มันร้อนแล้วอะร้อนแล้ว ก็เลยลืมตัวไปเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ไหนๆก็ คือเขาอะให้ใส่กะทิแล้วก็ใส่อันเนี้ยเข้ากันแล้วก็เอาข้าวนี่นะข้าวแป้งเนี่ยเอามาคนให้เข้ากันแบบเนี้ยแต่น้องลืมไปน้องไปตั้ง น้ำกะทิกับอัน น้ำใบเตยใบเตยร้อนนะคะก็เลยแบบว่ามาใส่ข้าวว่าเป็นแบบนี้สิเนาะใช่ไหมเพราะว่ามันคือแบบเหมือนข้าวสุกแบบเนี้ยข้าวสุกนิดๆอะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ทำไงได้อะเดี๋ยวเราจะนั่นอีกทีนะ แต่ว่าตอนนี้เราซื้อกะทิอันนั้นมาแค่นิดเดียวเองนะไม่แน่ใจ ว่าแต่ว่ามันหอมอยู่นะตอนนี้ หอมมาก อ๋อมาดูวิธีนะคะจะเละหรือว่าจะได้กินนะทุกคน น่าจะได้กินอยู่แหละแต่หน้าตาไม่จะไม่เหมือนคนอื่นมากกว่า <laughs> เราใส่เกลือนิดนึงเพราะว่าเราใส่กะทิไปแล้วเนาะ ตัดเกลือด้วยนิดนึงนะคะ คือจะบอกว่าเมื่อกี้น้องใส่อันหัวอันนี้ไปด้วย กะทินะ กะทิแบบว่าเป็นซองแบบเนี้ย ไปด้วยเพราะว่าน้องใส่น้ำเยอะไปเนาะ ปล่อยมันแหละเนาะมันก็จะเป็นเม็ดๆแบบเนี้ยทุกคน <laughs> เพราะว่ามันเละตั้งแต่แรกแล้วทุกคนดูสิ เหมือนถ้าเราทำข้าวพื้นแบบเนี้ยถ้าเราใส่น้ำร้อนมันก็จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้แหละทุกคนคืออัน เขาเรียกว่าคนทำไม่เป็นนะคะ <laughs> แต่นี่ที่ ไว้เราลองทำก่อนเนาะถ้ามันอร่อยแล้วก็ ค่อย ทำกินอีกนะคะแต่ว่าเราจะไม่ทำให้เละแบบนี้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราผิดพลาดไปนิดนึงนะทำไงได้อะเพราะว่ามันผิดไปแล้วเนาะ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะคะ โอ้ยไม่เปิดไฟ ไม่เปิดไฟเข้าอันนี้แล้วก็มา ต้องใช้เวลาเขาบอกว่าเขาทำนี่ใช้เวลา3 ชั่วโมงเลยกว่ามันจะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบนะ แต่ว่าอันนี้เราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงมาคอยดูนะ มันเหมือนข้าวฟืนเลย <laughs> เค็มเกิน <laughs> มันเป็นเม็ดเป็นเม็ด <laughs> โอ้หอมมากเลยอะ ออกแรงจริงๆทุกคนไม่งั้นมันจะติดหม้อไง แล้วก็นี่เราจะใส่อันนี้ อุ้ยแต่ตอนนี้มันแค่ ทำแค่แป๊บเดียวนะมันก็แบบว่าเหนียวหนึบๆแล้วดูสิ ออกแรงจริงๆขนาดเพิ่งคนนั้น นี่ก็คืออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำตาลมะพร้าว
ภาษาอังกฤษ
น้ำตาลปิ๊บ ต้นมะพร้าว เพราะว่าเราใช้กระทะเนี่ยกระทะไฟฟ้าไง มันจะใช้แบบว่า เขาไม่ใช้น้ำตาลนะเขาจะใช้อันนี้เลย แต่เขาจะแบบว่า จะใส่อะไรประมาณเท่าไหร่เขาก็จะบอกเรานะแต่อันนี้เราแบบว่า ทำแบบอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่เพราะว่าถ้าชอบหวานก็จะใส่อันนี้เยอะนิดนึง เราจะคนให้เข้ากันเดี๋ยวเรามา ดูหน้าตาตอนเสร็จนะทุกคน อันนี้คนให้ถึงประมาณ 2-3 ชั่วโมงเหมือนเขาพูดกันนะทุกคน นี่ทุกคนหน้าตาดีดีนะแต่ว่ามันยังไม่เย็นแต่เราอยากกินมากแล้วเราจะลองชิมดู อร่อยเหมือนเขาขายเลยอะทุกคนหอมมาก อร่อยมากนี่ยืดๆเลย <laughs> ถ้ามันเย็นมาเนี่ยน่าจะอร่อยมากๆเลย ตอนนี้ก็อร่อยมากๆแล้วอะ ขนาดทำผิดวิธีนะเนี่ย ใกล้ๆ นี่นะคะ นี่ โอ้โห เยิ้มๆ มากเลย อร่อยมากเลยนะคะ นี่ทำกินเองแบบง่ายๆ นะคะ อร่อย อร่อยจริงๆ สมที่อยากกินจริงๆ นี่สำหรับคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆ นะคะ นี่ก็เป็นขนมที่น้องชอบมากๆ นะคะ เรามาทำกินดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ทำกินได้เลยนะคะ สำหรับคนไหนอยากกินนะ สามารถทำกินได้ก็ คือมันไม่มีอะไรมากอะ เราปล่อยให้มันเย็นก็มันเดี๋ยวได้กินเหมือนที่เขาขายแล้วอะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย ติดมือเลย <laughs> สวัสดีค่ะ